เรื่อง ทรัพย์ในอริยวินัยนัยยะที่หนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย ทรัพย์ห้าประการเหล่านี้มีอยู่ ห้าประการเป็นอย่างไรคือ หนึ่ง ทรัพย์คือศรัทธา สอง ทรัพย์คือศีล สาม ทรัพย์คือสุตะ สี่ ทรัพย์คือจาคะ ห้า ทรัพย์คือปัญญา ภิกษุทั้งหลาย ก็ทรัพย์คือศรัทธาเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีศรัทธา ย่อมเชื่อปัญญาเครื่องตรัสรู้ของตถาคตว่า แม้เพราะเหตุนี้เหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ ดำเนินไปดีรู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกคนที่ควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรม สั่งสอนสัตว์ นี้เรียกว่าทรัพย์คือศรัทธา ภิกษุทั้งหลายก็ทรัพย์คือศีลเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้เว้นขาดจากปาณาติบาต เป็นผู้เว้นขาดจากอทินนาทาน เป็นผู้เว้นขาดจากกาเมสุมิจฉาจาร เป็นผู้เว้นขาดจากมุสาวาท เป็นผู้เว้นขาดจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท นี้เรียกว่าทรัพย์คือศีล ภิกษุทั้งหลาย ก็ทรัพย์คือสุตตะเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นพหูสูต ทรงสุตตะ สั่งสมสุตตะ เป็นผู้ได้สดับมามาก ทรงจำได้คล่องปากขึ้นใจ แทงตลอดด้วยดีด้วยทิฏฐิซึ่งธรรมทั้งหลาย อันงามในเบื้องต้น งามในท่ามกลางงามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง นี้เรียกว่าทรัพย์คือสุตตะ ภิกษุทั้งหลาย ก็ทรัพย์คือจาคะเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีใจปราศจากมลทินคือความตระหนี่อยู่ครองเรือน มีการบริจาคอันปล่อยอยู่เป็นประจำ มีความมืออันชุ่ม ยินดีในการสละเป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการให้และการแบ่งปัน นี้เรียกว่าทรัพย์คือจาคะ ภิกษุทั้งหลาย ก็ทรัพย์คือปัญญาเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีปัญญา ประกอบด้วยปัญญาอันยังถึงความตั้งขึ้นและ ความเสื่อมไป เป็นอริยะ ชำแรกกิเลสให้ถึงความสิ้นทุกข์ นี้เรียกว่าทรัพย์คือปัญญา ผู้ใดมีความเชื่อในตถาคตตั้งมั่นไม่หวั่นไหว มีศีลอันงามอันพระอริยเจ้าชอบใจสรรเสริญ มีความเลื่อมใสในพระสงฆ์ และมีความเห็นตรง บัณฑิตกล่าวผู้นั้นว่า ไม่เป็นคนขัดสน ชีวิตของผู้นั้นไม่เปล่าประโยชน์ เพราะเหตุนั้นผู้มีปัญญา เมื่อนึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ย่อมประกอบศรัทธาศีลความเลื่อมใส และความเห็นธรรมเนืองเนืองเถิด